สวัสดีจากสถานีรถไฟที่สวิสนะครับ วันนี้แดดดีท้องฟ้าแจ่มใส อุณหภูมิประมาณอยู่ที่ลบสามถึงลบสี่องศานะครับ อากาศหนาวเย็นมาก อันนี้เป็นสถานีรถไฟที่ตามเอ่อต่างจังหวัดนะครับ มีสองชานชาลา ก็ ชื่อสถานีรถไฟนะครับ ที่สวิสจะเป็นสีขาวเอาตัวอักษรสีขาว แล้วก็ป้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟนะครับ ตามต่างจังหวัด ไม่มีอะไร ให้สังเกตตรงนี้นิดนึง ว่าจะไม่เหมือนที่บ้านเราการขึ้นรถไฟที่นี่คือ สังเกตจะมีสองชานชาลาใช่ไหมครับ ตรงนี้แล้วก็ทางข้ามฝั่งไป แล้วก็จะมีป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายนี้ก็คือว่าปกติบ้านเราเราสามารถข้ามทางรถไฟได้ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีป้ายไว้นะครับ ว่าห้ามข้ามทางรถไฟเด็ดขาด แล้วเราจะไปชานชาลาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทำยังไง ก็จะมีทางลอดนะครับ ตรงที่ผู้หญิงตรงนั้นยืนอยู่แล้วก็ขึ้นไปถึงฝั่งตรงนี้นะครับ ก็คือว่าอย่าลืมนะครับจำไว้ว่าถ้าเดินทางที่ยุโรปห้ามข้ามทางทางรถไฟเด็ดขาด